สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมา รีวิวไข่ อะไรครับครับ จาก pickaxe ครับ เราจะมาอันแรกครับ อู้ตัวอะไรเนี่ยครับ อ้าวทำไมแยกสองกันครับพี่น้อง แปลกประหลาดนะครับ อ้าวทำไมตีทั้งบนไม่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเริ่มไข่ที่สองกันนะครับ โอ้ย ครับ ผมลงกด สองอันครับ อู้แยกตัวสองอันได้เหมือนกันครับ โอ้ยครับ อันนี้ก็ หืมเป็นทรายครับ ทำไมมันคู่กันแบบนี้ครับ เป็นมนุษย์ทราย มันก็มนุษย์ มนุษย์หิมะครับ ต่อไป นี่ครับหินนรกครับ มนุษย์หินนรกครับ อ้าวตัวอะไรเนี่ยครับ อันนี้ อะไรครับ โอ้ย ผมก็ถ้า พูดออกไม่ได้ก็ขอไปเลยครับ อันนี้ก็ คงเป็นดินเหนียวครับ งั้นก็เป็นเหล็กครับ ก็สำหรับวันนี้ขอกลับลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ